สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มารีบทำวิดีโออัปเดตนะครับในสิ่งที่จะมาในซีซั่นสองของ Call of Duty เอ่อ Modern Warfare สอง และ Warzone สอง นะครับเอ่อเพิ่งออกวันที่ ยี่สิบห้า นี้เลยนะครับเอ่อ ก็สดๆร้อนๆนะฮะหลักๆก็จะมาแปลให้ฟังว่ามันจะมีเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง สิ่งแรกเลยคือเขาจะพยายามบอกว่าพยายามที่จะซ่อมพวก crash พวกบั๊กอะไรต่างๆนะครับสองเลยเขาบอกว่าจะอัปเกรดทางด้านเรื่องของเอ่อเสียงนะครับเขาบอกว่า Call of Duty เองเนี่ยเคยได้รางวัลเรื่องเสียงในเกมด้วยนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามัน จริงเท็จขนาดไหนแต่ว่าก็โอเคเขาบอกว่าเขาจะปรับปรุงเรื่องเสียงนะครับ หลักๆ ยู ไอ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ปรับสีเรื่องgunsmith หรือเรื่องเมนูต่างๆปรับให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ตรงการปรับปืนนะครับเขาก็บอกสั้นๆว่าโอเค สิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้เนี่ย เรื่องของปืนเรื่องของปืนที่ โอ พี หลายๆอย่างอย่างเช่น อาร์ พี เค หรือ Fennec หรืออะไรเงี้ยเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใส่ตรงนี้แต่ว่า รายละเอียดโดยรวมเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาดูอยู่นะอะไรเงี้ยซีซั่นสองเขาก็ต้อง balance ทุกอย่างให้มันโอเค นะครับเขาก็ใช้คำว่า balance นะครับผมโอเค มาถึง บี อาร์ นะครับ Gulag จะกลับไปเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง Gulag นะครับไม่มีแล้ว สอง วี สอง นะครับโอเค อ่า ก็จะไม่มีไอตัว Juggernaut ออกมาแล้วด้วยนะครับจะเป็นจะกลับไปเป็นเหมือนภาคหนึ่งเลยคือจะมีธงอยู่ตรงกลางนะครับผม อ่าก็เขากำลังปรับเปลี่ยนตรงนี้อยู่แล้วก็ใน Gulag จะไม่มี shotgun นะครับแล้วก็ใน Gulag เนี่ย อ่าเขาจะเน้นให้เป็นปืน เอ อาร์ เอ่อ เอส เอ็ม จี แล้วก็ แอล เอ็ม จี นะครับเพื่อที่จะได้ว่าเวลาถ้าเราชนะแล้วเนี่ย ลงมา ในเกมเนี่ยจะได้มีปืนดีๆใช้ นะครับพูดง่ายๆคือมันก็กลับเป็นเป็นเหมือนภาคหนึ่งนี่แหละอืม ไม่ใช่ว่าเออเอาปืนสั้นไปชนะแล้วลงมาเป็นปืนสั้นมันก็จะลำบากใช่ไหมถ้าเกิดโดยเฉพาะคนเล่นโซโล่เนาะอืม โอเค เอ่อเรื่องเงินนะครับ cash economy ก็คือเงินในฉากนะครับเขาบอกว่าเขาจะ เอ่อเขาจะเพิ่มจำนวนเงินนะครับเอ่อ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อเงินที่กองกับพื้นนี่จะเพิ่มเป็นแปดร้อยนะครับแล้วเงินที่อยู่ในแคชเชียร์เนี่ยจะเพิ่มเป็นห้าร้อยอย่างต่ำห้าร้อยหมดเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยจะมีแค่ ต่ำสุดมันจะเป็นร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไม่มีแล้วจะเป็นห้าร้อยหมดเลยนะครับแล้วก็ เงินเนี่ยก็จะหาได้ในพวก ground loot กล่องต่างๆได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเน้นเน้นว่าเน้นว่าจะอยู่ในพวก Stronghold นะ อืม อ่า คือการปรับเรื่องของเงินโดยรวมเนี่ยเขาก็พยายามที่จะให้เฮ้ย เอ่อให้เกมมันไปเร็วขึ้นนะเออจะได้ซื้ออาวุธซื้ออะไรมาบวกกันเร็วขึ้น หรือว่าถ้าเราตายแล้วเนี่ยกลับมาจะได้แบบ regain หรือว่าเอ่อ เอาทุกอย่างเตรียมตัวกลับมาเตรียมตัวได้เร็วขึ้นนะครับโอเค อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ เรื่อง loot นะครับ หรือเรื่องเก็บของ เขาอาจจะยังมี backpack system อยู่ แต่ว่า เรื่อง loot เนี่ย เวลาเราเปิด ตู้ เปิดของเปิดอะไรเนี่ย หรือว่าเวลาเรายิงคนตายเนี่ย loot มันจะกระจายออกมาเหมือนภาคหนึ่งละ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปกดเปิดเลือกเลือกเลือก เพราะว่าอันนั้นมันจะทำให้เกมช้าไปนะครับ ก็ จะเป็นอะไรที่ ทำให้เกม move ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นเป็นเป็น loot ของแบบของกระจายออกมาเหมือนภาคก่อนนะครับ อ่าโอเค มาในเรื่องของ loadout เนี่ย อ่า อันนี้ทุกคนน่าจะดีใจ เพราะว่า ซีซั่นสองเนี่ย ผมเน้นประเด็นหลักเลยนะ ซีซั่นสองเนี่ย เราจะสามารถจัด perk เองได้แล้วใน loadout นะครับ อ่า ก็คือไม่ต้องเลือกแบบ perk package ที่มันให้มา แบบนั้นนะฮะ ที่เราจัดอะไรเองไม่ได้ ภาคสองนี้จัดได้เองแล้วนะครับผม อืม ก็น่าจะ น่าจะโอเคนะฮะ ข้อต่อไปก็คือว่า อาวุธหลัก นะครับ อาวุธหลักในโหลด ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเราจัดอาวุธแต่งอยู่ในในช่องอาวุธหลักเนี่ย ก็จะสามารถซื้อได้ตาม buy station แต่ราคาก็จะถูกลงไปอีก นะครับ เอ่อ ตอนนี้ สองพันห้าร้อย นะ ตอนแรกมาเท่าไหร่นะ ห้าพัน ตอนนี้ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็จะถูกลงไปอีกนะ โอ้โห ก็ ดีนะ โอเค อาจจะแบบวิ่งลงมาเก็บเงิน สองสามก้อนก็ซื้อได้เลยนะครับผม อ่า เขาก็อยากให้เกมมัน เร็วขึ้นแหละนะฮะ อ่า โอเค อ่า loadout นะฮะ loadout drop อีกอันนึงเลย โหลด loadout drop ฟรีนะครับ อ่า จะมีล็อตที่สองเลยนะ อ่า ทุกวันนี้เราเราเล่นก็เรารออาจจะวงสองวงแล้วจะมี เอ่อ loadout drop มาให้ฟรีใช่ไหมครับ ครั้งเดียวใช่ไหมครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยจะมีสองครั้งนะ อืม แล้ว loadout drop เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวงที่หนึ่ง และวงที่ห้านะครับ วงที่หนึ่งและวงที่ห้าของทุกแมตช์นะครับ โอเค คือโหเนี่ยสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเรื่องใหญ่หมดเลยว่ะ อืม อ่ะ มาดูอันถัดไปนะครับ เราจะไม่มีไม่ต้องมาวิ่งเก็บชุดเกราะสามแล้วนะ คือเราจะเกิดมาพร้อมกับสามเกราะเหมือนกับภาคที่แล้วจบเลย ไม่ต้องมาวิ่งหาชุดเกราะสามอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแล้วนะ ทุกคนเกิดมาเท่าเทียมนะครับสามแผ่นเหมือนกันหมดนะครับผมอ่า movement โอเค ถึงแม้ว่าเอ่อมันจะไม่มี slide cancel หรือ slide cancel จะไม่กลับมานะครับอ่าเขาบอกว่าในซีซั่นสองเนี่ยอ่าการใส่เกราะเนี่ยเอ่อก็จะสามารถเอ่อใส่แล้วแล้ววิ่งได้นะครับ คือหมายถึงเพราะว่าภาคนี้เนี่ยพอมาเนี่ยเอ่อเวลาใส่เกราะเนี่ยมันจะกลายเป็นเดิน ฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายิงศัตรูแล้วหลบมาใส่เกราะเนี่ยศัตรูวิ่งตามมาก็เละครับนะฮะแต่เป็นภาคก่อนหรืออะไรเนี่ยมันใส่เกราะแล้ววิ่งได้นะอ่ะอันนี้เขาก็เขาก็เอาเขาก็เอาไอไอไอตัวการวิ่งใส่เกราะเนี่ยกลับมานะครับเอ่อก็มันมันก็ช่วยให้เราเรียกว่าไงอ่ะเอ่อกลับมา regain หรือเตรียมตัวเพื่อที่จะเอ่อเอ่อ fight ใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้หนีศัตรูได้ทันนะเวลาเราใส่เกราะนะ โอเคเรื่องตะกร้าซื้อของหรือ buy station นะครับก็มีการปรับนิดหน่อยนะครับ ว่าจุดจุดที่จะมีตะกร้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเขาบอกว่าจุดของตะกร้าเนี่ยจะอยู่ที่เดิมใน map ตลอดนะครับ เราจะได้จำได้ก็คือว่าไอ้ตรงตะกร้าเนี่ยจะ spawn ที่ static across the map ก็คืออยู่จุดเดิมตลอดนะครับ แล้วก็ load out drop นะครับ ที่สามารถซื้อได้จากตะกร้านะครับ unlimit นะครับ แค่ load out นะ อย่างอื่นยังมี limit อยู่นะ อย่าง ยู เอ วี หรืออะไรเนี่ย ยังมี limit อยู่นะ แต่ว่า load out นี่ซื้อได้ตลอดถ้าคุณมีตังค์ถึงนะครับ โอเค ก็เขาก็จะดูเขาก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะดูเรื่อง เราก็จะปรับปรุงต่อไปนะ ในเรื่องของเอ่อในเรื่องของเอ่อเอ่อ economy หรือว่าแบบเฮ้ยตะกร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ <coughs> โอเค มาที่ stronghold นะเอ่อ stronghold เนี่ยเขาก็จะเอ่อ balance เขาบอกว่าจะ balance stronghold ก็คือว่าเอ่อในเรื่องของเอ่อ เอ ไอ damage นะ ที่เราทุกคนเอ่อเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าบอทภาคนี้เนี่ยมีการปรับซะจนแบบเราเข้า stronghold มันเราไม่ได้กลัวคนหรอก เรากลัวบอทนะครับ <laughs> โอเค กลัวบอทแล้วนะครับ ไม่ได้กลัวคนนะครับ โอเค ดี เอ็ม ซี นะครับเอ่อ enemy tuning อ่ะ ปรับบอทนะครับเอ่อ บอทนี่เขาก็บอกเอง เฮ้ย ซีซั่นหนึ่งเนี่ย บอทเนี่ยมัน challenging นะ มันโหดนะ อืม แต่ว่าฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยเขาคนมันก็ไม่สนุกนะ อืม ก็เขาจะ balance ในเรื่องของในเรื่องของเอ่อบอทนะครับ ในเรื่องของ damage ที่บอทยิงมาหาเราหรืออะไรเนี่ย หรือว่าความโหดของบอทนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของจุดเกิดนะครับผม <coughs> เขาก็กำลังพยายามที่จะ ปรับจุดเกิดนะครับ พยายาม balance ทุกอย่าง นะฮะ ไม่ให้ว่าแบบคุณรู้สึกว่าห่างไป หรือว่ารู้สึกว่า ใกล้ไปนะครับผมกับทีมอื่น หรือว่า ห่างไปหรือใกล้ไปสำหรับของแล้วก็ loot ต่างๆครับ บางทีมเกิด เกิดใกล้แหล่งที่แบบมีบ้านมีตึกมีอะไรนะครับ อีกทีมเกิดกลางทะเลทรายอย่างเงี้ยกว่าจะเก็บของได้ใช่ไหมครับ <coughs> โอเค ปรับเรื่องของความยากของ mission นะครับ เขาก็ยอมรับว่า mission มันยากไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะจูนตรงนี้ลงนะครับ crash นะครับ <coughs> โอเค crash เนี่ย เขาบอกว่าเขารู้ว่า crash เวลามันเกิดขึ้นใน ดี เอ็ม ซี เนี่ย มันจะมีปัญหามากเลย เพราะว่าคุณจะเสีย item แล้วก็พวก loadout คุณก็ต้องไปรอ cooldown หรือก็เสียปืน contraband ที่คุณเก็บมานะครับ ถ้าเกิดมันเกิด crash โอเค แล้วก็จะมี mission ใหม่ๆนะครับ ก็ mission ใหม่ๆมาเพิ่มในซีซั่นสองนะครับ แล้วก็มี ในเรื่องของ เอ่อ reset mission เดิมที่ที่เราทำไว้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ ดี เอ็ม ซี มาเพิ่มเติม นะครับ โอเค เขาจะจัด exclusion zone ให้ ดี เอ็ม ซี ก็คือว่า จะสามารถ จะสามารถเเลือกว่าจะเกิดตรงไหนใน ดี เอ็ม ซี ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงลองดูครับ โอเค มาสาย multi มั่งครับ Audio ปรับเสียงนะครับ เขาจะพยายาม balance ทุกอย่างในเรื่องของการปรับเสียงนะครับ perk นะครับผม perk เขาก็จะพยายามปรับเขาบอกว่าโอเค ในเรื่องของ Ghost เนี่ย เเขามองว่า อืม สำหรับซีซั่นสองเนี่ย ไอตัว Ultimate Perk คือ Perk อันสุดท้ายเนี่ย เรียกว่าไงอะ จะมาเร็วขึ้นนะ ปกติเราต้องรอนะสำหรับสอง perk สุดท้ายนะครับ เขาก็จะจัดให้ perk เนี่ย เราได้ perk เร็วขึ้นนะครับใช้เวลาสั้นลงนะครับ โอเค Weapon Balancing นะครับ ก็คือการปรับปืนนะครับ ไม่พูดอะไรมากนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวพอซีซั่นสองออกมาก็จะได้ เห็นกันนะครับ ว่าเขาจะ buff หรือ nerf ปืนไหนนะครับ โหมด Hardcore นะครับ จะกลับมานะครับ Hardcore จะกลับมาแทนคำว่า Tier หนึ่ง นะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ เขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไรมันเพิ่มเติมนะ อืม โอเค นอกนั้นก็เป็น playlist นะ ก็เป็นเรื่อง Valentine เรื่องอะไร Rank Play มาใน Multi นะครับ อ่า ก็ <coughs> Rank Play เนี่ย คนที่มาช่วยจัดระเบียบ Multiplayer นะ คือ Treyarch นะ เอ่อ Treyarch คือสตูดิโอที่ทำเอ่อซีรีส์ Call of Duty พวก Black Ops นะครับ เอ่อ ก็เป็น ก็เป็นซีรีส์ที่ เอ่อ ที่ เอ่อ เรียกว่าจัดระบบ เอ่อ Multi ได้ดีสุดๆนะ เอ่อ จาก จากเรียกว่า confirm มาโดย เอ่อ ทีม ซี ดี แอล นะครับ เอ่อ ทางทีมคุณเปาเองนะครับ โอเค อ่ะ เขาบอก อ่ะ เพิ่มเติม มาว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นมั่ง นะครับ เอ่อ ก็ นี่เขาบอกว่า รอ info เพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับ map ใหม่นะ ที่จะมาใน Warzone สอง อาทิตย์หน้านะครับ เอ่อ แน่นอนนะครับ Rebirth กลับมาแน่นอนคือตายแล้วเกิดใหม่นะครับผม เอ่อ ก็คือว่าทุกอย่างเกี่ยวกับซีซั่นสองเนี่ยจะมาใน วันที่แปดกุมภานะครับ แปดกุมภาของอเมริกาก็ประมาณเก้ากุมภาตอนเช้าของเรา นะครับก็ เดี๋ยวยังไงเราก็คงต้องรอดูแต่ว่า Rebirth มาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามาแล้วมันจะเริ่มตั้งแต่ตอนต้น เอ่อต้นซีซั่นเลยหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับอันนี้ยังเป็นเป็นข่าวลืออยู่ ก็ประมาณเท่านี้ครับผมก็เอ่อผมว่าดีนะเอ่อตอนนี้เอาเรื่อง bug ก่อนนะมันลงเครื่องบินก็กระตุกนะบางคนก็กระตุกตั้งแต่อยู่ในเครื่องบินนะครับกระโดดร่มมาจะเปิดร่มก็กระตุก นะครับอันนี้ไม่รู้แก้ยังไงนะผมก็พยายามที่จะแก้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีหายบ้างกลับมาเป็นอีกบ้างนะเอ่อก็เดี๋ยวไว้ทำวิดีโอ setting อีกทีนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับเอ่อเช้านี้เลยนะครับผมยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ